เอาเลยคุยกันไปน้ำแจ้งกันน้ำเด้อโทษบอกกันน้ำแจ้งกันไปน้ำเพื่อกล่าวไปน้ำกันให้ท่านมูป่าไม้ของบริษัทเดชโปรโมชั่นมากกัเพื่อให้กล่าวไปน้ำกันต้องการผูน้ำเอาตรงๆรงเลยนะต้องการผูน้ำเพื่ออย่างพราะว่าช่วงนี้เขาจะมีแพนมาว่าต้องปัน่นซูเปอร์ซูเปอร์วีพีไว้แต่ละจุดเพราะว่าหลังจากที่มาโควิดมันซามันไปได้ปุ๊บเขาเวลาเขาเห็นเบียร์ปับ๊บเพกาก็ไปหาซูเปอร์วีพนะีหลดนะหาซูเปอร์วีพีหลดเจ้าบริไปหามันอีกมันนอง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 แมย ใสมิธก็ต้องแบบเอาไงซะเขาเป็นบริษัทเนอะเ้าเป็นคนมมืกักลายเขา้าใจปะก็แบบนายกเขาลุกมาเลยตัวอย่างนายกลุกไปเยี่ยมยำหากฐานเแนบบี่ยเขาจะไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อนช่วะเขาไม่ได้ไปเลยเขาไปหาสนยนกลางเขาไปหาแขวงก่อนแขวงก็ภาพไปหาเมืองเมืองก็ภาพไปหาเขตเขตก็ภาพไปหาหมู่บ้านหมู่บ้านจะเขาถึงประชาชน มันธรรมดามาแล้วฝ่ยสิไปลงแรงพูนก็ไปส่ปง,งสหลบมกรบบไดคือการธุรกิจเหมือนกันขเขาจะต้องการปั่นผู้ใหญ่ก่อนถ้าปั่นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วเวลาเขาไปลงเหวมันง่ายง่ายไปเลยคือมันปลอดภัยขอสองเวลาเลี่ยงเขามันก็เลี่ยงเขาเง่า,ายเพราะว่าหนึ่งคนสองคนหนึ่งจับไปเลี่ยงเขาใช่ไหมทุกคนมันเป็นลูกวมควนมากสม,กมัครใหม่บริัทเลี่ยงเขาเพ่ก็ถูกตายแล้วทุกคนทวกคนนะบอกทงว่นเสดเว่าต้องการปั่นผู้ใหญ่ลงก่อนตอนนี้ก็เลยว่าเบิ่ง่าผู้ใด คาว่าเป็นผู้นำนี่บุรีนว่ามีเงินหลายบุรีเวรมันคนมีเงินหลายสื่อตําแหน่งเลยแต่ว่าภาวะบุรมีความเป็นผู้นำม,มันกับบุรีใผู้นำต้องสมัครนำจ้าของเองแต่ก่อนและยังมานำองคอ์กรขะนำจ้า,จาของเองบุได้คิดบดุได้เนาะคิดบุได้และะ้วก็มาเชิดบุรีท่านผ่านนี่ไปเช็ดยังกับบุรีใด้เขาจะบอกว่านี่ฉะนั้นเนะาะเขาไปจ่อก็เลยเฉลี่ยฟังว่านี่แหละเป็นยังจึงเป็นมีหัวข้อมานีเขึ้นมาว่าหัวข้อที่ขเขาไปจะจบมานีก็คือสามเก่งที่ต้องมี เราจะเห็นในห้าวหมั่นคงในธุรกิจสามเก่งมียังมียังแนบานี่เก่งขอที่หนึ่งที่ขาต้องมีก็คือข้าต้องเก่งคิดก่อนโดยทานคนที่ต้องเก่งคิดก่อนเก่งคิดมันเป็นเก่งคิดแบบยังไงคือคำว่าเก่งคิดคือขาต้องคิดเป็นต้องคิดเป็นต้องหูจักคิดคือเขา,เปเปเขาไปเจาไหาโปรไปหรือแผนการตลาดหรือสินค้าหรือระบบต่างๆหรือนโยบายของบริษัทไปนี่ขาต้องคิดให้เป็นป่านโยบายเขาเห็นมากนี่เพื่อตอบสนองจังไน แล,แล้วกัวัตถุประสงค์เป็นอย่างเขาต้องคิดในท่านคือเขาต้องคิดใต้เป็นก่อนแล้วเขาต้องคิดเขาต้องเข้าใจธุรกิจต้องสร้างเยี่ยนหูสร้างหาข้อมูลสร้างศึกษานาะเออสร้างคิดสร้างหูสร้างแสวงหาความหูเอออันไหนที่บุต้องหูจักปะอันไหนที่เข้าหูเนี่อันไหนที่เขาบุหูเนี่อันไหนที่เขาหูแล้วเข้าสิไเปเซ็นเป็นเงินไรจังไหน คนหูไหลาแต่บอสมัดเห็ดได้กับบ่มีขาทุกท่านฉะนั้นหูไม่ต้องสมัครเป็นเงืนได้ไม่ต้องคิดให้มันเป็นเงินเนาะคิดให้มันเติบโตคิดให้มันแบบลำลุวยคิดให้มันไปข้างหน้าขอตึ้ตงเขาต้องเก่งข้เก่งคิดก่อนเนี่นยขึ้นในยบายบครับจะเฮ็ดมากนี่เนาะเพื่อหยัางเข้ากับมิแต่คิดให้มันตรงกันว่าเออเพื่อหยัางเพื่อประโยชน์หยัางมันเป็นประโยชน์กับตัวเฮ้าบอและเป็นประโยชน์กับที่บอเข้ากับส่งเสริมในยบายไปมันก็เกิดงานได้เนาะขอตเขาต้องเก่งคิดทุกท่าน เก่งคิดใดๆคิดในท่านมิทัศนกติที่ดีคิดดีคิดไดมันจะมาจากจากขยนหูเอาขยันเยหูขยันศึกษาขยันวิเคราะห์เนาะอันนี้เป็นไปได้อันนี้่เป็นไปได้อันนี้มันเหตุใดเท่ากหร่เคย่าคิดใดๆก่อนขอที่หนึ่งเนาะคิดใดๆก่อนอันนี้เขาสิหักอันนี้เขาสิสร้างก็ต้องคิดขอที่หนึ่งก่อนอันนึงต้องเก่งคิดใดๆเท่านั้นเนาะขอที่หนึ่งขอแรกเลยเขาต้องเก่งคิดก่อน หลังจากเกณงคิดแล้วว่างแผนแล้วมีมีความคิดแหละว่าโอ้มันช่เกิดขึ้นอยังสี่ธุรกิจเป็นยังสี่แผนมันเป็นยังสี่และเข้าต้องมีแผนจะได้ที่จะเหตุแต่แบบนโยบายในี่กลายเป็นคุ้มจริงจะเอาขับเก่อนโยบายไปสู่ความสมบูร็จตามที่บริษัทเขากาหนดไว้ให้เขาต้องเหตุแบบนี้บริษ้ทเกว่าคิดตรงกันแหละคิดตรงกันกับบริษัทแหละเลือดสีเดียวกันแหละว่าส่านซะเออถ้าปั๊บเลือดเดียวกันกับบริษัทแล้วแล้วมเหตุขอที่สองมันมีสามขอมันมีอย่างเงี้ย คอเล็กๆนี่เวลาเขาไปส่วนคดนี่ทิ้งที่เขาต้องเห็ุคือเฮ็ุในเขาคิดเป็นก่อนจำไันยังไงซักถ้าเขาคิดบาเป็นคิดบ่ได้เขาสิพ้าเขาเปเฮ็ดขอสองขอสามเป็นไปบ่ได้มันยังไกล้ท่านเขาจะบอกมันยังจิตพิดกันที่บนนี้เพราะว่าทัศนคติบตรงกันนส้นคอเล็กๆที่เขาต้องทํำบวชในตัวเขาเองหรือเขาไปสังที่หรือเขาไปดึงคนเข้ามาเขาต้องมีทัศนคติที่ตรงกันคือว่าปั๊บสีเหลือดให้เป็นสีเดียวกันก่อนเออเป็นสี เพชรเมืองลาวก่อนเพชรเมืองลาวสีหมวกเนีอยเลือดสีหมวกของเลือดสีหมวกเลือดสีหมวกของเขานี่สีหมวกของเพชรเมืองลาวนี่หมายความว่าคว่ำมังค์ขังทุกท่านคว่ำมังค์ขังเนาะเป็นสีคว่ำมังค์ขังสีแห่งคว่ำมังค์ขังเอออันนี้มันมันเอ่อเมนเทาไม่เฮ็ดเป็นเอ่อเป็นสีประจําของเพชรเมืองลาวอีกอย่างนสีหมวกเป็นสีประจําวันเสาร์เขาพ่เจ้าเกิดวันเสาร์เนาะเขาพ่เจ้าเกิดวันเสาร์แล้วก็เป็นสีประจําวันเสาร์สีหมวก แล้วก็สีม่วงไม้คบาไม้คบาเป็นสีแห่งความมั่งคั่ง่ำรวยฉะนั้นขอเส้นวิทนี่ที่เราไปคบคน้นไปดึงคนนข้าสูง,งค์กรองนี่ก็ตามมันมีอยู่สามขั้นตอนเนาะ1 3่สเก่งอ,อะไรสขั้นตอนคอที่หนึ่งก็ต้องปั๊บเลือดปั๊บเนือ้อปับทัศนคติเนาะให้คิดเหมือนกันคิดได้เป็นก่อนให้เลือดซีเดียวกันก่อนให้มันหมั่นใจทางเดียวกันก่อนหูเดียวกอนิช่าเขามาปับไปๆๆรวยเลยมันก็นเป็นไปไ่ได้เลยสานเพราะว่าอันหนึ่งมันสันได้ผ่าน เออผมไม่สิจับมือกันรวยเลยบ่ได้คัดทศกตณบ่ตรงกันบ่เข้าใจกันบ่หักกันบ่ไปน้ำกันได้ก็อยู่บเลยยุบบ่ได้นทถึงสิรวยมันก็นี่จากกันเมื่เก่าถึงสิได้เงินมันก็มือนึ่งมันก็บสองหาวิธีเหลืองติกันเพราะว่าความคิดมันบ่ตรงกันเลยผู้หนึ่งเฮ็ดจังหนึ่งผู้หนึ่งวางแผนจังหนึ่งแบบผู้หนึ่งไปโลภจังหนึ่งแล้วเอาธุรกิจของเขาไปโลภคนอื่นเนี่ยบ่ได้เลยทัดเรานโยบายบ่ตรงกันมันก็บ่ได้ฉะนั้นหน้าที่ของเฮากะเข้าใจตรงกันกับบริษัทเป็นทิศทางเดียวกัน เป็นเลือดสีเดียวกันแล้วก็จับมือกันนี่เอานโยบายลุงต่อให้วก็ผูเพราะวาระบบบริษัทนโยบายบริษัทออกแบบมาให้คนหักกันอยู่เวท่าวถายหักกันเบิดตั้งแต่หักฐานจนถอดระดับผู้ใหญ่นะให้มันอยู่่ด้กับกฎหมายบัตรเมืองเฮ้าให้มันอยูด่ด้กับคว่เป็นลาวเฮ้าให้ยู่ได้ในแบบจิงฉี่ถนงให้มันอยู่แบบยืดอหยาบที่สุดในคือเป็นเป่าไม้ของเฮาบริหารการเป็นไรล่าหักพวกคิวยังพี่บาสพี่บอกแล้วก็รวยดวยรวย เออมันมันบดได้เนาะเสนข้อนึงต้องต้องขับเคล่อน้ำกันคือต้องปั๊บทัศนคติก่อนคือว่าปั๊บเลือดให้เป็นสีเดียวกันแล้วเข้าจะสิกาวไปน้ำกันได้อย่างใหญ่โตโอเคเนาะขอที่หนึ่งเชนั้นเขาจะไปน้ำกันได้ต้องเก่งขอที่มิดคือเขาต้องเก่งคิดก่อนเก่งคิดเก่งปั๊บตัวข้องเองคือแบบปั๊บตัวหายท่านให้ตรงกันกับนโยบายบริษัทตรงกันกับเครื่องมือตรงกันกับสมัยเขากาบไปน้ำกันได้ขอที่หนึ่งมาานเนาะแล้วข้อที่สองที่เข้าตรงเป็นคือว่าเข้าตองเก่งันาดก็คือเข้าตรงเก่ง เก่งคิดเพราะฉะเาเขาต้องเก่งยังบ่เนี่ยเก่งคิดนะเพราะต้องเก่งงานบ่เนี่ยทุกท่านเก่งงานเก่งงานไหมยังงานของเฮาไม่มีจังไรบ่เนี่ยอยู่ในงานของเฮาเนี่ยนาะงานของที่จริงเนี่งานของเฮานี่มันมีเนาะงานของบริษัทเนามันจะมีอยู่ฮกข้อทุกท่านงานของเฮาไม่ฮกข้อเขาต้องเก่งงานฮกข้อในี่ยเผ็ดบางเหล่าหน่อยก่อนเนาะฮกข้อมันยังในงานเขาคอที่หนึ่งใส่สินค้าใส่ในหูสินค้า ใส่เห็ดร้เนแบบมันเป็นจกงไดเออเพื่อเขาจะไปเห็ดธุรกิจเนาะขอที่หนึ่งใส่แล้วใส่สินค้าได้แล้วขอที่สองเขามาเขามาขายสินค้าใส่สินค้าเด้วเขามาขายสินค้าเราขายเพื่อยังเพื่อเอาวีซ่าของเขานี่เป็นเป็นฟึกจะคลองเป็นคู่อาจารย์เขาแล้วไปเป็นโค้ดไปซ้อนที่มานเขาว่าเขาขายตัวไหนมีทีขายขายะวิธี่บอกบอกทังไหนเขาต้องเป็นเนาะและขอที่3ต่อมาก็คือเขาต้องขยายองค์กร ขยายสม้มาสิเออบอกว่าขยายจังไหนและข้อที่สีต่อมาเฮาต้องเก่งเหลือการร่วมคน้นร่วมคน้นใส่เฮือนของเฮาใส่สถานที่ของเฮาเป็นบอลร่วมคน้นแล้วให้ทั้งริษัทมาบอกเองจบโบหยาบรอบบห้องแลอวให้เมที่มาบอกเองบบกง็ดงกงกได้จบแหละเฮาก็ได้ค่าร่วมอีกไม่ร่วมซึ่งริษัทเฮาจ่า,จายค่าร่วมให้่สั่นหาสิบเปอร์เซ็นต์ของคะแนนซึ่งคนมาร่วมมาสื่อขายในในระบบของในในบอลสถานท,ที่ของจับประชุมอ่ะบอลเมททีมของเฮาเขาก็ได้เงินนำในเพจพวกเราเลยนี่คือจุดดี จุดดีเลยขอดีนะนี่เขาต้องเก่งขอดีนะเออและเก่งคอต่อมาประเด็กคอที่หาเขาต้องเก่งเหลืองกันแนะนําเก่งเหลืองกันเป็นวิทยากรเก่งเหลืองกันนําเสนเลือดเส้นขาเก่งเหลืองการพิจิรการขาย,าขายาต่างๆเขาต้องเก่งตัวนี้เข้ามาอีกนอเพื่อยอย่างเพื่อเขาเช็ดงานได้ง่ายอนาคตไปนี่คือหลักๆคือท่านเขาเก่งคิดประธานบอกเขาต้องเก่งงานน้ำนเก่งคิดเก่งงานนะเขาต้องเก่งงาน หรือสรุปยังไงหกข้อมันยย่เกินไปเก่งงานก็เอาสรุปมาเป็นสี่ขอ้อกันแล้วกันหนึ่งเก่งขายสองเก่งขยายสามเก่งประสมทีมร่วมคดและก็เก่งเป็นวิยากรณ์นะี่แหละร่วมกันจัดการเอาระบบไปประสมประสมประสมแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด,จดเก่งเหตุประสมทรายยิ่งรวยไวระบบเหรอขาดใจเนาะและขอ้อที่สี่เก่งบริการองคอ์กรบริการทีมงานบริการควบคู่บริการสินค้า บริการวีซ่าที่เขาีี้สอนในเขาบริการกำลังใจเวลาเขาถอเวลาเขาเบวสสบายใจเขาต้องเป็นผู้นำที่สมัครสมัครที่จะแบบกระตุ้นเขาได้เคยบอกกระตุ้นให้เขาแบบใหญ่โตได้